สวัสดีค่ะ หลังจากห่างหายกันสักพักหนึ่งนะคะ จะบอกว่าคลิปนี้จะมาในหัวข้อเสบียงบุญของคุณนะคะ ที่คุณได้ทำไปอ่ะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เริ่มจะล่อยหล่อลงหรือเปล่า แล้วเราจะต้องเสริมบุญยังไงนะจ๊ะ มาดูกันนะคะ เลือกสีชมพู สีช็อกโกแลต แล้วก็วานิลาได้เลยนะคะ เลือกตั้งจิตอธิษฐานเราเลือกนะคะ จะมีทั้งหมดสามตัวเลือกเช่นเคยนะคะ ฝากกดติดตามและกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเราเลือกนะคะว่าจะเป็นยังไงกับเสบียงบุญของเรานะคะ ว่าเสบียงบุญของเรายังเหลืออยู่หรือเปล่านะคะ จะต้องเสริมอะไรนะจ๊ะสำหรับคนที่เลือกสีชมพูนะคะ จะบอกว่าเสบียงบุญของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูแล้วเสบียงบุญของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะดีเนาะ พอขึ้นเป็นแบบว่าค่อนข้างที่จะดีแล้วช่วงนี้มันอะไรมันก็โอเคไปหมดเลย โอเคไปหมดเลยในที่นี้คือเสบียงบุญมีเพียงพอนะคะ ดังนั้นเสริมบุญสักนิดนึงนะคะ ด้วยการบริจาคโรงทานถวายอ่าอาหารเพลอย่างนี้นะ ได้นะคะ แล้วก็เป็นลักษณะทำบุญกับผู้ยากไร้เด็กกำพร้าจะดีมากๆ จะช่วยส่งเสริมทางด้านการงานการเงินของเราในอนาคตนะจ๊ะ เห็นไหมว่าเป็นรูปกุญแจบอกว่าอนาคตข้างหน้านะคะ เก็บเงินเก็บทองอยู่แล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆดีๆนะคะ แบ่งปันให้กับบ้านเด็กกำพร้านะคะ และก็ทำบุญให้กับผู้ยากไร้จะดีมากๆสำหรับคนที่เลือกสีชมพูนะจ๊ะ ยินดีด้วยนะคะ ขอให้อ่ามีแต่ความสุขและสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะสำหรับคนที่เลือกช็อกโกแลตนะคะ จะบอกว่าอ่าจากไพ่บอกแนะนำให้พยายามที่จะทำสมาธินั่งสมาธิวันละสิบถึงยี่สิบนาทีแล้วทุกอย่างมันจะดีนะคะ ช่วงนี้ให้ระวังการปะทะกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นญาติพี่น้องนะคะ มีความขัดใจกันนะคะ พูดตรงพูดแรง พูดในความจริงเขารับไม่ได้ เขาจะแบบทำให้โกรธเรานะคะ ดังนั้นนะคะ มุ่งเน้นไปการทำงานหาเงินดีฝ่านะคะ และจากไพ่ขึ้นมาเตือนบอกว่าช่วงนี้ทำบุญนั่งสมาธิบ้างนะจะดี แต่จริงๆแล้วจากไพ่บอกว่าให้ไปบวชบ้างก็จะดีนะคะ จะทำให้ทุกอย่างในชีวิตราบรื่นนะจ๊ะ จากที่อ่าเคยจะมีแต่เรื่องเครียด มีแต่เรื่องทุกข์ใจเข้ามานะคะ ดังนั้นนะคะ บอกว่าจากไพ่บ่งบอกว่าไม่ค่อยมีความสุขและเสบียงบุญของคุณนะคะ จะต้องเติมด้วยกันนั่งสมาธินะคะ บ่อยๆ แล้วทุกอย่างมันจะกลับมาโอเคสดใสเหมือนเดิมนะจ๊ะ ไม่ต้องคิดมากนะ ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อ่า พี่หมอด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ สวัสดีค่ะอันนี้มาสู่สีวานิลาแล้วนะคะจะบอกว่าเสบียงบุญของคุณใกล้หมดหรือยังเขาบอกยังพอมีกินมีใช้ อยู่นะคะกับเสบียงบุญแต่ก็อย่าลืมที่จะ เสริมบุญลงไปนะคะและทุกอย่างในชีวิตมันจะราบรื่นนะคะไม่ต้องคิดมากนะคะอะไรที่แบบว่า สูญเสียไปแล้วมันสามารถกลับคืนมาได้นะคะแต่ความรู้สึกนะกลับคืนยากแต่อันนี้เขาบอกว่า ให้เราปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องนะคะโดยเฉพาะ การช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวนะคะจะส่งผลให้มีกัลยาณมิตรที่ดีมาสู่ตัวเรานะจ๊ะจะ นาภัยบ่งบอกว่าเสบียงบุญของคุณยังพอมีนะคะแต่ให้เสริมด้วยการทำบุญกับน้องหมาน้องแมวจรนะคะจะดีหรือเป็นลักษณะการ ทำบุญบริจาคโลงศพห้าบาทสิบบาทตามศรัทธาของเราจะมีอานิสงส์ที่มากนะจ๊ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้โชคดีนะคะสำหรับคนที่เลือก กล้องที่สามหรือน้องวานิลานะจ๊ะ จะบอกว่าเสบียงบุญของคุณยังพอมีกินมีใช้แต่ต้องเสริมบุญด้วยนะจ๊ะอย่าให้ขาดเนอะ อันนี้จะเป็นคลิปที่สายมูนิดๆเนาะอาจจะถามแบบว่าดูเพื่อความบันเทิงดูแล้วนำไปปรับปรุงแก้ไขนะจ๊ะ